ดีค่ะ เจอกับครูอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนกันนะคะ เรามาดูหลักการในการบวกลบเศษส่วนกันเลย ข้อแรก ถ้าส่วนมันเท่ากัน เราจะนำเศษมาบวกลบกันได้เลย ข้อ2ส่วนไม่เท่ากัน เราจะทำให้ส่วนมันเท่ากัน โดยการหาคอรนอของส่วนทั้งสองตัวนะ พอหาเสร็จเราก็นำเศษมันมาบวกลบกันเหมือนข้อ1ต่อมาถ้ามันเป็นจำนวนคละ เราจะทำให้อยู่ในรูปเศษเกินทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน ถ้าส่วนมันเท่ากันแล้ว เราก็นำเศษเกินน่ะมาบวกกันลบกันได้ แต่ว่าถ้าทำแล้วส่วนยังไม่เท่ากัน เราก็มาทำเหมือนข้อ2หาคอรนอให้ส่วนเท่ากัน แล้วค่อยมาบวกลบกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยเพื่อความเข้าใจ ตัวอย่างแรกมันคือตัวส่วนเท่ากัน ก็หลักการที่1เลยนำเศษมาบวกกันได้เลย3บวก1ส่วน8เท่ากับ4ส่วน8ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนำ4มาหารทั้งเศษและส่วนได้1ส่วน2ดังนั้น3ส่วน8บวก1ส่วน8เท่ากับ1ส่วน2นะคะ ง่ายมากเลยตัวอย่างที่1ต่อมาดูตัวอย่างที่2มี3จำนวนบวกกันอยู่นะ ทีนี้เราดูส่วนมันมีส่วน5ส่วน6ส่วน3ส่วนไม่เท่ากันสักตัว ดังนั้นเราจะทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะ โดยการหาคอรนอ คอรนอของ5 6และ3คือ30นะ นักเรียนหาเป็นไหม เดี๋ยวครูพาหา หาคอรนอของ3 5 6ก็ตัวไหนหาร3 5 6ได้ ก็มีแค่3 3หาร3ได้1 3หาร5ไม่ได้เอา5ลงมา3หาร6ได้เท่าไหร่ ได้2ทีนี้มีตัวไหนหาร1 5 2ได้ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วเราก็นำตัว ทั้งหมดมาคูณกัน3คูณ1คูณ5คูณ2 3คูณ1คูณ5คูณ2เท่ากับ30ดังนั้นคอรนอที่เราได้มากันก็คือ30ตรงนี้ พอได้คอรนอ30เราก็ไปทำส่วนให้มันเป็น30ทุกตัวเลย อันนี้ส่วน5ทำให้เป็น30ก็คือนำ6มาคูณ ถ้านำ6มาคูณส่วนก็ต้องไปคูณเศษด้วย ตัวนี้ส่วน6ส่วน6ทำให้เป็น30ก็คือเอา5มาคูณ เอา5มาคูณส่วนก็ต้องมาคูณเศษด้วย ตัวนี้ส่วน3ทำให้เป็น30นำ10มาคูณ คูณส่วนเราก็ต้องคูณเศษ ทีนี้คูณกันเสร็จแล้วได้18ส่วน30บวก25ส่วน30บวก20ส่วน30ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหม ถ้าส่วนเท่ากันแล้วเราต้องนำเศษมาบวกกันได้เลย นำ18บวก25บวก20ได้63ส่วน30ทีนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นำ3มาหารทั้งเศษและส่วนนะ ได้21ส่วน10 21ส่วน10มันอยู่ในรูปเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคะได้เป็น2เศษ1ส่วน10นะคะ โอเค มาดูตัวอย่างที่3หาผลบวก ยังอยู่ในผลบวกอยู่นะ จำนวนคะทีนี้มันเป็นจำนวนคะมันอยู่ในหลักการที่3จำได้ไหม ต้องทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินทำยังไง ก็ นักเรียนจำได้ไหม ก็นำ6มาคูณ4แล้วก็บวกกับ1ก็ได้6คูณ4บวกกับ1เท่ากับ24บวก1เห็นไหม24บวก1มันได้25ส่วน6เศษเกินนะอันนี้ก็เหมือนกัน9คูณ5บวก2บวก2มองเห็นไหม มันจะได้9คูณ5 9 5 45บวก2ได้47ส่วนตัวเดิมส่วน9อยู่ในรูปเศษเกินแล้ว จะได้25ส่วน6บวก47ส่วน9แต่ว่าส่วนมันยังไม่เท่ากันเราก็ไปหาคอรนอของ6และ9ทีนี้เขาหามาให้แล้ว คือ18แต่ครูจะหาให้นักเรียนดูนะเผื่อนักเรียนหาไม่เป็น คอรนอของ6แล้วก็เท่าไหร่10 6แล้วก็9อะไรหาร6และ9ได้มันก็คือ3 3หาร6ได้2 3หาร9ได้3หารต่อได้ไหมไม่มีแล้วเราก็นำ3ตัวนี้มาคูณกัน3คูณ2คูณ3เท่ากับ18คอรนอของเรามันก็เลยเป็น18นักเรียนหาเป็นอยู่หรอกคอรนอ ทีนี้พอได้คอรนอ18ก็คือต้องทำส่วนให้เป็น18ส่วนตัวนี้มันเป็นส่วน6ทำให้เป็น18ก็คือนำ3มาคูณส่วนเราก็ต้องคูณเศษ ส่วนตัวนี้คือ9ทำให้เป็น18ก็คือนำ2มาคูณ ส่วนเราก็ต้องคูณเศษ คูณกันเสร็จแล้ว ได้75ส่วน18บวก94ส่วน18บวกกันลงมาได้169ส่วน18มันอยู่ในรูปเศษเกินเราจะทำให้มันอยู่ในรูปจำนวนคะ ก็ทำกลับกัน ก็ ทำให้ ตั้ง169หารด้วย18นะได้เท่าไหร่แล้วเศษเท่าไหร่อันนี้คือจำนวนเต็มที่เราได้อันนี้คือเศษที่มันเศษ เราก็ไปตั้งหารยาวกันเองนะ ดังนั้นจำนวนคะ4เศษ1ส่วน6บวก5เศษ2ส่วน9เท่ากับ9เศษ7ส่วน18โอเค ต่อมา ข้อเมื่อกี้แหละ ข้อเมื่อกี้เราทำให้มันอยู่ในรูปเศษเกิน แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ บวกด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน เรามาดู นี่4เศษ1ส่วน6มันแยกได้เป็น4บวกด้วยเศษ1ส่วน6ก็คือทำให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแท้ บวกด้วยจำนวนคะทำให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มบวกเศษส่วนแท้ ทีนี้เราก็นำจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มเศษส่วนบวกกับเศษส่วน จำนวนเต็มบวกกันได้9เศษส่วนบวกกันมันยังส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันโดยการหาคอรนอเราหามาแล้วเมื่อกี้คอรนอของ6และ9คือ18เอาจำนวนเต็มมาเหมือนเดิมนะ9ตัวนี้ส่วน6ก็ทำให้เป็นส่วน18ก็คือเอา3มาคูณเศษคูณส่วนตัวนี้เป็น9ทำให้เป็นส่วน18เอา2มาคูณเศษคูณเศษคูณส่วน9เอาลงมาเหมือนเดิมจำนวนเต็มเรา ตัวนี้ได้3ส่วน18ได้4ส่วน18ลงมาได้9บวกด้วย3บวก4ส่วน18 9บวก7ส่วน18ตัวนี้มันก็อยู่ในรูปจำนวนคะเป็น9เศษ7ส่วน18ได้เหมือนข้อเมื่อกี้เลยแต่ว่าทำคนละวิธีข้อเมื่อกี้ทำเป็นเศษส่วนเกิน ข้อนี้ทำเป็น จำนวนเต็มบวกเศษส่วนแท้นะเราถนัดวิธีไหนเราทำได้เลยแล้วแต่เรา นี้มาดูตัวอย่างที่4มันเป็นการหาผลลบแล้วนะเมื่อกี้เราหาผลบวก อันนี้มาหาผลลบของจำนวนคะก็ทำเหมือนกันนั่นแหละก็ทำให้อยู่ในรูปเศษเกิน2เศษ5ส่วน6เศษเกินมันได้16ส่วน17ส่วน6ลบด้วย14ส่วน9คอรนอของ6และ9เมื่อกี้เราหามาแล้วคือ18ส่วน6ทำให้เป็นส่วน18ก็คือนำ3มาคูณส่วน แล้วก็คูณเศษ ส่วน9นำ2มาคูณเพื่อให้มันเป็น18คูณส่วนเราก็ต้องคูณเศษ เครื่องหมายลบเหมือนเดิมลบลบ ก็จะเป็น17คูณ3ได้51ส่วน18ลบด้วย14คูณ2ได้28ส่วน18ส่วนเหมือนกันลบกันได้23ส่วน18ก็คือนำ51ลบด้วย28เลยนะ ลบเสร็จแล้วมันจะได้23ส่วน18ทีนี้มันเป็นเศษเกินอยู่ก็ทำให้มันเป็นจำนวนคะ ได้เศษ1 5ได้ จำนวน1เศษ5ส่วน18นะคะดังนั้น2เศษ5ส่วน6ลบ1เศษ5ส่วน9เท่ากับ1เศษ5ส่วน18โอเค ไม่ยากนะ ทีนี้ตัวอย่างที่5มันมีทั้งลบทั้งบวกนะมันมีทั้งลบกันแล้วก็บวกกัน ทีนี้เขาทำวงเล็บมาให้ เราต้องทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บของเรามันคือลบ เราก็ทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินทำให้เป็นเศษเกิน ทำในวงเล็บก่อน วงเล็บของเราส่วนมันเท่ากันแล้วก็คือส่วน9ถ้าส่วนเท่ากันนำเศษมาบวกลบกันได้เลย ทีนี้อันนี้มันเป็นลบนะ46ลบ31ได้เท่าไหร่ ได้15ส่วน9บวกด้วย19ส่วน7ตรงนี้ แต่9กับ7ส่วนไม่เท่ากัน เราก็เลยไปหาคอรนอของ9และ7คือ63เราจะทำยังไงให้ส่วนเราเป็น63ตัวนี้ส่วน9อยู่ก็เลยคูณ7เข้า คูณเศษคูณส่วน อันนี้ส่วน7คูณ9เข้า ได้7 9 63คูณส่วนคูณเศษไป อันนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกแล้วนะ1มันก็จะได้105ส่วน63บวกด้วย171ส่วน63ส่วนเท่ากันบวกกันเลย ได้276ส่วน63ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนำ3มาหาร หารเศษแล้วก็ต้องหารส่วนได้92ส่วน21 92ส่วน21เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคะจะเท่ากับ4เศษ8ส่วน21นะคะ ดังนั้นตัว3ตัวนี้จำนวนค้า3ตัวลบกันบวกกันแล้วเท่ากับ4เศษ8ส่วน21นะคะ เราอย่าผิดเครื่องหมายนะ ถ้ามาทำวงเล็บมาให้ก็คือทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บคือลบ พอลบเสร็จแล้วมันได้บวกไง เพราะว่าตัวค่านี้มันมากกว่าค่าลบ พอลบกันแล้วมันจะได้บวก แล้วก็มาบวกกันกับตัวข้างนอก ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกลงมาเรื่อยๆ โอเคนะ ต่อมาข้อตัวอย่างที่6จงหาผลบวกของจำนวนลบ เห็นไหมมันเป็นเศษส่วนลบทั้งหมดเลย แต่ว่าเขาบอกว่าให้หาผลบวก ก็คือมันทำให้บวกกัน แล้วก็มาดู มันเศษไม่เท่ากันทุกตัวเลยนี่ เศษ3เศษได้ส่วน3ส่วน10ส่วน15เราก็เลยไปหาคอรนอของ3ตัวนี้ ของ3ของ10ของ15มันได้คอรนอคือ10เราก็เลยมาทำส่วนให้มันเท่ากัน ก็คือนำ10มาคูณนะ ตรงที่เป็นส่วน3ทำให้เป็น30ก็นำ10มาคูณ เศษคูณส่วน ส่วน10ก็นำ3มาคูณเศษคูณส่วน ส่วน15ก็นำ2มาคูณเศษคูณส่วน เพื่อให้ส่วนมันเป็น30เท่ากันทุกตัว ทีนี้ข้างบนมันคูณกันได้ลบ20ส่วน30บวกด้วยลบ9ส่วน30บวกด้วย ลบ8ส่วน30ทีนี้ส่วนเท่ากันนำเศษมาบวกลบกัน ลบ20บวกลบ9บวกลบ8ทีนี้ลบจำนวนลบมันมาบวกกันก็นำมาบวกกันเลย20บวก9บวก8แล้วก็ใส่ลบให้มันเพราะว่ามันเป็นจำนวนลบบวกกับจำนวนลบจะได้จำนวนลบนะ20บวก9บวก8ได้37ใส่ลบให้มัน ส่วน30ทีนี้มันเป็นเศษเกินเศษเกินให้เป็นจำนวนค้าได้ลบ1เศษ7ส่วน30ดังนั้นจำนวนลบ3ตัวเนี่ยมันบวกกันแล้วมันเท่ากับ ลบ1เศษ7ส่วน30นะคะ โอเค ง่ายมากเลย เรามาสรุปกัน สรุปที่เราทำมาเมื่อกี้ ก็คือถ้ามันส่วนเท่ากันเราจะนำตัวเศษอะมาบวกหรือมาลบกันได้เลย ถ้าส่วนไม่เท่ากันเราจะทำส่วนให้มันเท่ากันโดยการหาคอรนอ แล้วก็ทำส่วนให้มันเท่ากับคอรนอที่หามาได้ จากนั้นก็บวกลบกันได้เลยถ้ามันเป็นจำนวนคะเราจะทำให้มันอยู่ในรูปเศษเกิน แล้วก็ทำส่วนให้มันเท่ากันแล้วก็นำมาบวกลบกัน โอเค ทีนี้ มันง่ายแล้วเราก็เลยจะทำแบบฝึกนะคะ แบบฝึกครูให้ทำแค่2ข้อ แบบฝึกที่13หน้า64 65ทำแค่ข้อ1กับข้อ4นะคะมีแค่2ข้อเองทำมาด้วยนะคะทำเสร็จแล้วครูจะตั้งอัลบั้มในกลุ่มไลน์ให้นักเรียนส่งลงนะคะเหมือนเดิมโอเคค่ะบ๊ายบาย